ธนาคารขยะหมู่บ้านของชุมชนเรารักวังกรดห้า ตำบลวังกรด อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรแห่งนี้ ถือเป็นโครงการความภาคภูมิใจของชาวบ้านในการสร้างพลังชุมชน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแยกขยะก่อนทิ้ง ตามแนวทางประชารัฐ โดยทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน จะถูกกำหนดให้เป็นวันซื้อขายขยะ ชาวบ้านจะขนขยะจากครัวเรือนมาที่จุดนัดพบเพื่อมาซื้อขายกัน ขยะของชาวบ้านจะถูกชั่งน้ำหนัก ตีราคาตามประเภท และจดลงในสมุดบัญชี เก็บเป็นประวัติการซื้อขาย ถ้าพูดง่ายๆก็คือ สิ่งที่ฝากคือขยะ แต่สิ่งที่ชาวบ้านถอนไปคือเงิน
เมื่อก่อนชาวบ้านยังไม่รู้จักเก็บ แต่พอรู้จักเก็บแล้วขยะเราก็จะเป็นเงิน เอามาชั่งปุ๊บ เราก็จะเอาเงินเนี่ยติดบัญชีธนาคารขยะไว้คนละหนึ่งร้อยถ้าเหลือเราปัดคืนให้คนที่สำหรับมามาขายอย่างก็ได้สี่ร้อยเราลงบัญชีไว้ร้อยเดียวแล้วก็คืนเขาสามร้อยขยะก็จะไม่เต็มในหมู่บ้านเรา
นอกจากชาวบ้านจะได้เงินจากขยะแล้ว ยังได้สวัสดิการ กองทุนฌาปนกิจ หรือเงินช่วยเหลือผู้เสียชีวิต สมาชิกธนาคารขยะ ไม่เพียงเท่านี้ ยังมีโครงการขยะอันตรายและไข่ไก่ รวมถึงจัดทำถังขยะอินทรีย์ หรือถังขยะเปียกชุมชน เพื่อให้การจัดการขยะในครัวเรือน ตั้งแต่ต้นทางเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
จากวันที่เราเคยไปทิ้งบ่อขยะประมาณ สองจุดห้า ตันนะวันนี้เหลือประมาณ จุดห้า ตัน ครึ่งตันนะ ครึ่งตัน ซึ่งคัดแยกอยู่ต้นทางไปจนจนแทบจะทุกชิ้นส่วนแล้ว ก็เหลือไปที่ปลายทางไม่เท่าไหร่
ปัจจุบันธนาคารขยะแห่งนี้มีสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน จากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวบ้าน นอกจากสร้างรายได้และฝึกการออมแล้ว ผลสำเร็จที่เห็นมากกว่านั้นคือ จิตสำนึกและพฤติกรรมในการคัดแยกขยะที่ส่งต่อไปยังชุมชนอื่นต่อไป
ที่สำคัญคือต้องเปลี่ยนทัศนคติ นะครับของผู้ที่ทำให้เกิดขยะเนี่ยต้องมองให้เขาเห็นว่าขยะปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ นะขยะต่อไปนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีค่า นะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เรากำลังจะให้เขาเข้าใจเรื่องของการคัดแยกขยะเนี่ยต้องทำให้เขาเข้าใจว่าขยะคือสิ่งที่มีค่าเมื่อเขามีความคิดมีความตระหนักในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะ
ธนาคารขยะหมู่บ้านของชุมชนเรารักวังกรดห้าถือเป็นโมเดลการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อลดปริมาณขยะอย่างยั่งยืน Change for Good เปลี่ยนเพื่อโลกที่ดีกว่า